ไปดิ อาชีถอยมาเร็ว อู้อู้อู้ พี่เขาเตะแรงพี่เขาเตะแรงโทษครับ มาแล้ว อาชีเอาเตะได้ เลี้ยงกลับไปอาชีเลี้ยงกลับไป เลี้ยงกลับไปไปไป ไป ไป เอาใหม่ลุกขึ้น ไป เลี้ยงไปยิงเลยเร็วๆ ไป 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 ไป